กระทรวงมหาดไทยจัดพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปลายทางทั้ง 10 สายและภาคีเครือข่ายนำธงตราสัญลักษณ์ทั้ง 720 ผืนเข้าร่วมด้วยความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่บริเวณถนนอัสดางหน้ากระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมต่างๆในสังกัดกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครสุพรรณบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี ชัยนาท อ่างทอง สมุทรสงคราม หัวหน้าหน่วยงาน ข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทย สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ภาคีเครือข่าย และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมพิธีจำนวนมากกว่า 1,072 คน โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพและถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับฟังการกล่าวสรุปผลของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ทั่วประเทศและเป็นประธานรับมอบธงตราสัญลักษณ์จากนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมนำธงไปประดับณแท่นวางธงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จุดเริ่มต้นการเดินทางของขบวนธงตราสัญลักษณ์ เริ่มจากพรมแดนของประเทศไทย ในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดต้นสาย ข้ามผ่านเส้นทางในแต่ละหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดต่างๆ บนถนนหนทางทุกเส้น เป็นระยะทางอันยาวไกลด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะมุ่งมั่นร่วมแรงร่วมใจ เดินวิ่งปั่น ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งแสงแดดสายลมและสายฝน เพื่อมุ่งเดินหน้าส่งต่อผืนธงตราสัญลักษณ์ อันเปรียบดังสัญลักษณ์แห่งการหลอมรวมดวงใจ เพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความจงรักภักดีและถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคล